ยังไงซิ เต๋อ ฉันทวิชช์ เผยภาพอุ้มเด็ก ช็อตนี้ใหม่โผล่เมนต์ทันที หวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลาย จนตอนนี้คบหาดูใจกันมานาน 3 ปีแล้ว สำหรับคู่รักลุงลิงของพระเอกหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ และนางเอกใหม่ ดาวิกา เรียกได้ว่ามีโมเมนต์ออกสื่อให้แฟนๆ ได้ฟินจิกหมอนกันตลอด แม้ต่างฝ่ายต่างงานยุ่งแค่ไหนก็ตาม ล่าสุดหนุ่มเต๋อก็ได้ไปเที่ยวทะเล พร้อมแชร์ภาพสวยๆ คู่กับหลานตัวน้อย พร้อมแคปชั่นสุดฮาว่า ถ่ายกะหลานยังไงให้ดูเหมือนจะขโมยเด็ก งานนี้สาวใหม่เห็นแล้วอดไม่ได้ก็เลยคอมเมนต์แซวทันทีระบุสั้นๆว่า แคปชั่น พร้อมด้วยรูปอีโมจิหัวเราะ ขณะที่แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ลุงอยากได้อยากมีเป็นของตัวเองอะ ดาวิ แต่งได้แล้วอยากเห็นตัวน้อยแล้วค่ะ ใดๆคือรอลูกลุงกับดาวินะคะ